แมนยูนะครับบุกชนะเชฟฟิลด์ สองหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นลูกเกมที่อาจจะไม่ได้ดีมาก มีบางจังหวะที่ดูงงๆอยู่ว่าเฮ้ยเล่นอะไรกัน แต่สุดท้ายได้ สาม แต้มสำเร็จ แล้วเกมนี้ต้องบอกเลยว่าแผงหลังเนี่ยโอ้โหโคตรทีเด็ดเลย โดยเฉพาะแฮร์รี่แม็คไกวร์รูปเกมจะเป็นยังไงนะครับฟอร์มนักเตะจะเป็นยังไงก่อนรับชมนะครับรบกวนกดหัวใจกดติดตามผมก่อนแล้วกันโดยวันนี้นะครับแมนยูในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์วันนี้เป็นจอห์นนี่เอเวนแล้วก็แฮร์รี่แม็คไกวร์นะครับแบ็กซ้ายเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟแบ็กขวาเป็นเดียโก้ดาโลนะฮะแดนกลางวันนี้นะครับมีแม็กโทเมเนอาร์มลาบัตแล้วก็บรูโน่เฟรนเดสนะครับส่วนแดนหน้าวันนี้นะครับมีมาคัสฟอร์ดแอนโทนีแล้วก็หน้าเป้าอย่างราสมุสฮอยลุนเริ่มเกมมาครึ่งแรกนะเป็นฝั่งของเชฟฟิลด์ดูดีกว่าพยายามทำเกมรุกใส่แมนยูเรื่อยๆเลยนะครับแต่สุดท้ายแมนยูไม่ได้ทีเด็ดจากสกอตแม็กโทมิเน่นะครับเป็นทีที่ ยี่สิบแปดซัดเข้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่ายิงเฉียบคมจริงๆคนแอสซิสต์ก็เป็นบรูโน่เฟรนเดสแมนยูขึ้นมาได้แป๊บเดียวนะครับทางฝั่งของเชฟฟิลด์ตีเสมอนะครับจากลูกจุดโทษนะครับเป็นฝั่งของแม็กโทมิเน่เช่นเคยนะครับทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนั่นก็คือทำแฮนด์บอลนะครับแล้วก็เรียบร้อยเลยเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับซัดจุดโทษไป หนึ่งหนึ่ง พอมาครึ่งหลังนะต้องบอกว่าเกมรุกแมนยูดูตื้อๆตันๆนะครับเจาะเชฟฟิลด์เนี่ยไม่ค่อยเข้าเลยแต่ท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเอามาร์คยาวลงมาเอาอีริกเซนลงมานะครับแล้วก็เอาการาโชลงมาพอเปลี่ยนสามคนนี้ลงมานะครับแดนกลางแมนยูเนี่ยดูนิ่งขึ้นเลยอีริกเซนเนี่ยโอ้โหคุมแดนกลางได้อยู่หมัดเลยส่วนเกมรุกนะครับพอเป็นการาโชลงมาดูจี๊ดจ๊าดสดกว่าแล้วก็มันกว่าแอนโทนีเลยเกมรุกเนี่ยเพิ่มมิติเยอะเลยสุดท้ายแมนยูก็พยายามโหมบุกเรื่อยๆนะครับพยายามทำเกมขึ้นเกมเรื่อยๆจนสุดท้ายนะครับแมนยูขึ้นนำได้สำเร็จเป็น สองหนึ่ง นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับจากเดียโก้ดาโลปั่นเสียบสามเหลี่ยมสุดสวยเลยลูกนี้นะครับกดแอสซิสต์ก็เป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับเลยต้องบอกว่ายิงสวยจริงๆครับสำหรับเดียโก้ดาโลสุดท้ายก็จบเกมนะครับเป็นแมนยูเฉือนชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ต้องบอกเลยว่าเกมรับแมนยูวันนี้เหนียวแน่นจริงๆทำให้แมนยูตอนนี้นะเก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนนนะครับขยับขึ้นมาอันดับที่ แปด ของตารางอ่ะเราพูดถึงรูปเกมโดยรวมก่อนแล้วกันต้องบอกว่าเกมนี้เกมรับเนี่ยโอ้โหโคตรดีเลยแฮร์รี่แม็คไกวร์เนี่ยแบกแผงหลังเลยนัดนี้เนี่ยให้ เอ็ม วี พี เลยแล้วก็จับคู่กับจอห์นอีแวนได้อย่างลงตัวเลยนัดนี้เราต้องบอกเลยว่าเกมนี้แดนหลังเราเนี่ยโอ้โหเติมสูงเหมือนกันมีหลายจังหวะนะครับที่จอห์นอีแวนเนี่ยเติมขึ้นไปแล้วก็ไปอยู่ในกรอบเขตโทษของเชฟฟิลด์ส่วนทางแฮร์รี่แม็คไกวร์นะครับวันนี้ก็เติมสูงแล้วก็เปิดบอลโอ้โหได้อย่างแม่นยำหลายลูกเลยเกมรับเนี่ยถือว่าโอเคเลยส่วนเกมรุกนะครับค่อนข้างมีปัญหาอยู่แดนกลางวันนี้ก็เรียกว่าเชื่อมกับแดนหน้าไม่ค่อยติดบรูโน่เฟร์นันเดสวันนี้ก็เรียกว่าจ่ายบอลเสียเยอะอยู่เหมือนกันทางมาร์คัสฟอร์ดเนี่ยก็เรียกว่าบอลไปตายตรงพี่แกเนี่ยโอ้โหบ่อยเลยพยายามแต่บอลเพื่อพยายามจะจับเลี้ยงจับอะไรสุดท้ายก็โดนฉกบอลแล้วก็เลี้ยงไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งมาร์คัสฟอร์ดนะครับได้ยิงโล่งๆเลยแต่สุดท้ายยิงเท้าไม่ถนัดและจบไม่ได้ไม่เด็ดขาดพอส่วนทางรัสมุสฮอยลุนนะครับเกมนี้ก็ดูยังออกกับเพื่อนๆไม่ค่อยติดนะครับยังต้องปรับตัวกันอีกเยอะเลยสำหรับรัสมุสฮอยลุนนะครับยังหาประตูแรกในพรีเมียร์ลีกไม่เจอเลยส่วนตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาวันนี้ที่เล่นดีก็มีการาโชแล้วก็อีริกเซนการาโชลงมาก็เรียกว่าใช้ความสดนะครับเพิ่มมิติเกมรุกได้อย่างดีเลยส่วนอีริกเซนนะครับลงมาก็เรียกว่าทำให้แดนกลางเนี่ยโอ้โหดูนิ่งขึ้นเยอะเลยส่วนผู้รักษาประตูอย่างอันเดรโอนาน่ นะครับวันนี้ก็เรียกว่ามีเซฟช่วยทีมอยู่เหมือนกันนะครับแต่มีอยู่เซฟหนึ่งนะครับโอ้โหเรียกว่าใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกันเซฟปื้นมันกระชอกนะครับก็เออเรียกว่ายังไว้ใจพี่แกไม่ค่อยได้ภาพรวมก็มานี้แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่รูปเกมอาจจะดูงงๆแล้วก็เฮ้ยยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าตามคาดตามเป้าหมายนะครับเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับก็เรียกว่าวันนี้เทนฮากวางหมากมาดีอยู่เหมือนกันนะครับพยายามส่งแม็กโทมิเน่แล้วก็ดันแม็กโทมิเน่เนี่ยเล่นเกมรุกมากกว่ามาเล่นเกมรับนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับแม็กโทมิเน่ยิงหนึ่งประตูนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าเกมรุกเนี่ยยังอาจจะต้องปรับปรุงกันอีกนิดนึงนะครับส่วนนัดหน้าเจอแมนซิตี้นะครับโอ้โหงานหนักเลยเจอเชฟฟิลด์ยังขนาดนี้ทีมบ๊วยตารางนะครับแล้วเจอแมนซิตี้นะครับโอ้โหก็ต้องรอดูอีกทีนะครับว่าแมนยูจะเป็นยังไงนะครับเจอแมนซิตี้แล้วก็คิดว่านัดหน้าวารานน่าจะกลับมาลงตัวจริงได้แล้วแล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าเฮ้ยคอบบี้ไมนูเนี่ยอาจจะกลับมาพร้อมลงเล่นให้แมนยูแล้วเอออันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเกื้อ Falcao หน่อยแล้วกันนะครับผิดพลาดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ